สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ตลาดยายนันครับ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีเด้อครับ มาเบิ่งอยู่ร้านมีหยังครับพี่น้อง อำเภอพานทอง อยู่ตลาดยายนันครับ มื้อนี้ก็มีมันครับผม เอ้ย มันมือเสือครับ มันมือเสือครับ สดๆ งามๆ ครับ สดๆ งามๆ มาจากป่าเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มันงามๆ เลย ขุดใหม่ๆ นะครับ จากป่าเลยครับนี่ โลละ 80 บาท เบิ่งก็ได้นะครับ อยู่ร้านอำเภอพานทองครับ ตลาดยายนัน มีหยังนี่ครับพี่น้อง ผีพวนก็มีครับ ผีพวน โอ้ย ครับ ผลไม้ป่าเด้อครับนี่ ผีพวนครับ พวงละ 60 บาทพี่น้อง โอ้ย พวง 60 มันเทียนก็มีครับ มันเทียน มันเทียนใหม่ๆ ครับ ขนใหม่ๆ เลยครับ มันจากป่าครับ มัดละ 60 บาทนะ อู้ ได้หลายเด้อครับ เอาไปต้มกินเลยครับ เฮ็ดหวานก็แซ่บเด้อพี่น้อง มันเทียนมันป่าครับ จากอีสานบ้านเฮาครับ ธรรมชาติบ้านเฮาครับ มีหลายอย่างครับ บัดนี้ทางพี้มีครับ มีปลารดครับ ปลารดก็มี ปลาเนื้ออ่อนก็มีครับ ปลาเนื้ออ่อนก็มี สดๆ ใหม่ๆ ครับ กบก็มี เขียดก็มีครับพี่น้อง มาเบิ่งกันได้เด้อครับ อยู่ตลาดยายนัน ด้านนี้ก็มีหัวหอยครับ มีหลายอย่างครับพี่น้อง หัวหอยหน่อไม้ครับ หอยเชอรี่ก็มีครับ มาเบิ่งกันได้เด้อครับ บรรยากาศยามแลงครับ ตลาดยายนันครับ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีเด้อพี่น้อง คนกำลังย่างครับ มาซื้อมาหาครับ ของอยู่ร้านครับ สดๆ ถูกๆ ครับ มาเบิ่งกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลารด ปลาเนื้ออ่อน ปลาขะแยงครับ หรือว่าจะเป็นมันเทียนมันป่าครับ มันธรรมชาติ มัดละ 60 บาทครับ ขนใหม่ๆ มาเบิ่งกันได้นะครับ อยู่ร้าน มาเบิ่งกันได้เด้อครับ ปลาสดๆ งามๆ ครับ หัวหอยก็มี หัวหอยแกะแล้วครับพี่น้อง หอย